วันนี้นะครับผมเกียร์ห้านิกะ rerun กลับมานะครับ ปักมาเฮ้ยสายโร่เกียร์ห้านิกะ โอเคนะครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่เกม One Piece Bounty Rush อยู่กับนัทมัสยิดนะครับผมคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมเกียร์ห้านิกะ rerun กลับมานะครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็เลยจะทำการสุ่มกันเลยนะครับผมนะครับก็ ต้องบอกกันกับการอ้ายลิ้นพันต้องบอกก่อนนะครับผมนะครับว่า นิกะการกลับมาของเขาในครั้งนี้นะครับไม่ไม่ได้มาให้ สุ่มมาให้สุ่มแบบไม่การันตีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับแต่เราจะได้เป็นการเออได้เศษแทนนะครับผมนะถ้าคร่าวๆก็น่าจะประมาณสี่ร้อยเศษหรอวะใช่ไหม ถึงไหมนะครับอ่าน่าจะถึงอยู่นะครับคุณผู้ชมโอเค เราก็มาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับมันก็ให้สุ่มอยู่ทั้งหมดหกร้อยเพชรนั่นเองนะครับผมนะสำหรับเจ้านิกะนะครับผมหกร้อยเพชรนะครับมาดูกันว่าในหกร้อยเพชรนี้เราจะได้หรือไม่นะครับสำหรับเจ้านิกะนะเราต้องบอกก่อนนะครับว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของพี่โบ๊ทนั่นเองนะครับขอบคุณพี่โบ๊ทนะครับที่ ให้ ไอ ดี มาสุ่มนิกะนั่นเองนะครับคุณผู้ชมขอบคุณมากครับ แต่ก่อนที่จะเราจะไปสุ่มกันนะครับผมมีอะไรดีๆมาแนะนำนะครับทุกคนนะ
พี่นัทพี่นัทมีตู้ใหม่มาแต่ผมยังไม่มีเพชรสุ่มเลย
ถ้าอย่างนั้นต้องที่นี่เลย One Fish Shop เว็บสุ่มรหัสราคาเพียงสิบบาทเท่านั้นมีโอกาสลุ้นรับ ไอ ดี ดองเพชรติด อี เอ็กซ์ เพียงสิบบาทเท่านั้นโคตรถูก และยังมี ไอ ดี ดองเพชรจำหน่ายมากมายหลากหลายราคาทั้ง iOS และ Android บอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆนอกจากนี้ยังสามารถซื้อผลถาวรอย่างผลมังกรสุดเท่จาก map Blox Fruits สามารถซื้อได้กับ One Fish Shop ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากสนใจลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์ ครับ โอเคนะครับก็ขอฝาก One Fish Shop ไว้ด้วยนะครับผมนะครับราคาถูกแสนถูกเลยนะครับคุณผู้ชมก็ไปดูกันได้นะครับผมมาเรามาเริ่มสุ่มนิกะกันเลยแล้วกันนะครับผม let's go ไปกันเลยครับสามสิบเพชรแรก มาดูกันว่าเราจะได้ก่อนที่ไม่มีการันตีนี่หว่าเราจะได้ไหมนะครับคุณผู้ชมมาดูกันเฮ้ยไม่แน่ มาโหแล้วปิดธงด้วยนะครับพี่โพสปิดธงไว้นะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บสามสิบเพชรแรกว่าไงโอ้คิด โอ้โหโรบินนะครับผมมา legend น่าจะ legend ทั้งสองตัวเลยไหมนะครับ มาทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวผมขอไปเปิดธงก่อน โอเคผมไปเปิดธงมาแล้วนะครับผมมาลุยกันเลยต่อต่อกันเลยนะครับผมสำหรับสามสิบเพชรที่สองนะครับมาลุยกัน หกสิบเพชรแล้วมา โอเคครับเกลือครับข้ามไปเลยครับคุณผู้ชม <laughs> ผมว่ามันต้องออกก่อนว่ะผมว่า rate มันไม่ได้แย่ใช่ไหมขออนุญาตเช็ค rate หน่อยละกัน rate เท่าไหร่บ่า rate อยู่ที่ เฮ้ย ศูนย์จุดสอง ไม่แย่นะคุณผู้ชมไปลุยกันต่อนะครับ อืมแต่ผมก็อยากสุ่มในดีหลักเหมือนกันนะว่าไปเล่นไปเนี่ยมันได้เศษตั้งเยอะนะครับคุณผู้ชม หุ้ยธงแดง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  มีลุ้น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  ปักมาเฮ้ยสายโร่เกียร์ห้านิกะ โอ้โห มาเจลแลนด์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแหม่ นึกว่าเกียร์ห้านิกะจะมาซะแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ คือพอได้ลุ้นพอได้เสี่ยวกันไปนะครับทุกคน <laughs> โอเคเหลือสิบเจ็ดโลนะครับไปกันต่อครับ นี่ครับมันก็จะได้เศษ นิกะทุกโรเลยนะก็ถือว่าดีอยู่นะครับผม แต่มันไม่ได้การันตีนะครับแต่ก็มาถูกลงมากนะครับจากนิกะเพชรตั้งแพงนะครับ จนตอนนี้เนี่ย เสียแค่หกร้อยเพชรก็จะได้แทบจะได้ตัวแล้วนะครับก็ โหควรมีติดดีๆไว้มันก็เป็นซับได้นะเมนก็ไม่แย่นะก็ ใครจะสุ่มผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็ก็ดีอยู่นะครับสำหรับนิกะนะครับคุณผู้ชมถ้าอยากสุ่มนะ ตัวมันก็ดีเลยแหละนะครับผม โอ้โหมาสองผมนึกว่าจะมีอะไรให้ผมได้ลุ้นสักหน่อย ไม่มีเลยครับธงดำปรีเลยนะครับผมโอ้โหข้ามเลย โหเหลือสิบสี่โลแล้วครับผม เหมือนจะเยอะนะครับแต่ใกล้จะหมดแล้วนะครับโอ้โห ไม่ออกหน่อยเหรอ ศูนย์จุดสอง เรทก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น น่าจะมีธงแดงมาเฮ้ยภูทองอยู่ ธงแดงมาธงนึงมามา ตัวอะไรวะ ปักมาสายหมัดซะอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมแล้วเป็นซันจิ ข้ามเลย ไปกันต่อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทองสบู่ด้วย แล้วสามสองจีอาร์แล้วภูทองไหมโหภูแดงว่ะครบทุกอย่างแต่ภูแดงนะครับผมว่าก็น่าจะหุย สามธงแดงนะครับผมว่ามีได้รุ้นน่ะนิกะอาจจะมาสักตัวหนึ่งอะครับ แล้วปักมาเป็นสายหมัดตัวแรกไม่น่าใช่นิกะแต่ก็ไม่เป็นไรปักไปก่อนแล้วเป็นชอป เปอร์ ไปกันต่อครับผม ธงแดงธงที่สองแล้วปักมาเป็นสายวิ่งไม่น่าใช่นิกะอีกเช่นเคยนะครับและเป็น นามี คุณแล้วเป็นโอ้โหสายหมัดนะครับผมคุณผู้ชมไม่ใช่นิกะสักเฮ้ยแจ็คดีนะตัวนี้เอาไปทำซับได้นะครับผม แจ๋วเลยนะครับผม ได้ได้แจ็คมาทำซับนะถ้าเป็นดีหลักผมก็จะดีใจอย่างนี้แหละนะครับเพราะว่าแจ็คมันเป็นซับดีนะครับผม ไปกันต่อครับ ผมว่ามันใกล้มาแล้ว อืมไม่ใกล้แล้ว <laughs> ไม่ใกล้แล้ว ไม่ใกล้แล้วน่าจะเกลือมากกว่านะครับไม่น่าใกล้แล้วนะคุณผู้ชม ไปกันต่อ โอ้โหเกลือนะครับคุณผู้ชม ไม่ต้องดูธงก็รู้โอ้โหเหลือสิบ เหลือสิบโลสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมไปไปกันแบบเดือดๆผมว่ายังไงก็ต้องมาว่ะผมว่าผมไม่เกลือขนาดนั้นผมไม่ใช่คนที่เกลือขนาดนั้น ผมไม่ใช่คนที่เกลือขนาดนั้นปอบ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  ไปกันต่อ หุยหุยตรงนี้แหละรอบนี้แหละรอบนี้แหละ รอบนี้แหละโอ้โห เกือบจะดีนะครับผม แต่ก็ยังไม่ดีนะฮะปักมาเป็นสายโล่แล้วเป็นเกียร์ห้านี้กายบูกมายังไงเนี่ย <laughs> ไม่มีเสียงบูรู <laughs> เสียงยังหลอนนะคุณผู้ชม โหสวยแล้วคุณผู้ชมเหลือแค่แปดโลสุดท้ายนะครับผมโอ้โหจะได้ไหมเนี่ย จะได้นิกะไหมเนี่ย โอ้โห ปักมาแล้วเป็นสายโล่นิกะ เบตตี้นะครับผมไม่น่าใช่นิกะนะฮะ โอ้แล้วข้ามโอ้โหไปได้เพจวันนะครับ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ธงอย่างเกลือครับ แต่ภูทองอยู่ ธงแดงมาธงหนึ่งครับคุณผู้ชม ปักมาสายหมัดซะอย่างนั้นสโมเกอร์ไว้ก่อนเลย โอ้ตอนนี้เหลือแค่หกโรสุดท้ายแล้วนะครับกับเพชรตองหนึ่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 งแบบนี้ผมว่าโอกาสดวงดีหนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์กดไปเลยกดไปเลยแล้วเจ้าวันนี้ว่ายังไงป๊อปป๊อปป๊อปโอ้โห กองเกลือละสิ กองเกลือเลยเมื่อกี้นี้นะครับผมกองเกลือนะครับ อะไรกันเนี่ยผมเกลือเหรอเนี่ย โอ้โหผมเกลือได้อย่างไรเป็นไปได้อย่างไร เฮ้ยรอบนี้แหละรอบนี้แหละโอ้โหสิบสี่ จี อาร์ ภูไม่ทองแต่ไม่เป็นไรเรามีสายธงแดงมาดึงธง อาจจะพอได้ลุ้นอยู่นะครับแปลกมาเป็นสายโล่ มาอีกแล้วชอปเปอร์ มา ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ปั๊บ เกลือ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 นะครับคุณผู้ชม <laughs> ขอรักสักทีได้ไหม ช่วยรักฉันทุยธงสุดท้ายธงสุดท้าย ธงสุดท้ายปักมาเป็นสายโล่แล้วเป็นเกียร์ห้านิกาหรือเปล่า ขาตาคูเร เลดมันก็ไม่ได้แย่เลยนะผมว่าตัวดึงเลดก็ไม่มีทำไม ทำไมกัน เฮ้ย กล่องทองอ่ะเมื่อกี้ ไม่ทำมีอะไรครับข้ามเลยโอ้โหหาวกันเลยทีเดียว โอเคโลสุดท้าย เรากดลูกสูตรกันหน่อยลูกสุดท้ายนะครับ เราจะให้เกียร์ห้านิกะปาสายฟ้าแล้วเราจะกดจิ้มเลยนะครับผม ปาสายฟ้าแล้วกดจิ้มไปเลยแล้วเป็นอย่างนี้ลูกสูตร มาสองคนด้วยเฮ้ยแล้วกล่องเฮ้ยแล้วมีฟองสบู่ด้วย เจ้าวันนี้สามสิบสอง จี อาร์ ด้วยนะครับคุณผู้ชม หรือว่าหรือว่าโอ้โหธงไม่ทองแต่ภูทองนะครับหรือหรือว่าหรือหรือว่า ไม่เป็นไรแล้วยังมีอีกธงนึง ให้ได้ลุ้นกันผมว่านี่แหละ เกียร์ห้านิกะอย่างแน่นอนชัวร์ สดุดซี่ มาอย่างไงนี่ เรียบร้อยนะครับผมหมดแล้วนะ เกลือนะครับผมโอ้โห คุณผู้ชม ใครดวงดีก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะแต่ผมนะครับดวงเกลือนะครับผม โอ้โห เกลือซะอย่างงั้นนะครับ เกลือได้ยังไงนี่ โอเคเราก็จะทำการรับเศษกันเลยนะครับผมโอเคเศษทั้งหมดนี้เราจะให้ดูก่อนนะว่าก่อนยังไม่ยังไม่ได้รับเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับอ่ะขาดห้าร้อยนะ เดี๋ยวพอรับนะครับน่าจะประมาณสี่ร้อยเศษนะครับเมื่อกี้สุ่มมา ปั๊บ โอเคเหลือหนึ่งร้อยเศษจริงๆนะครับก็คือได้มาสี่ร้อยเศษนะครับก็เหลือหนึ่งร้อยเศษ ก็ต้องรอมันมาครั้งหน้านั่นเองนะครับหรืออาจจะเติมบัตรใบเติมเติมเติมบัตรหนึ่งสองใบนะครับสองใบถึงจะได้นะครับ โอเค ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการสุ่มนะครับผม เอ่อนิกะนะครับผมก็เกลือนะครับผมนะใครดวงดีก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับแต่หรือว่าเราจะแก้กันดีอ่าเราอาจจะแก้กัน ในคลิปต่อๆไปเราอาจจะแก้กันนะครับผมก็รอดูแล้วกันนะผมว่าน่าจะสุ่มนิกะอีกสักรอบหนึ่งซ้ำอีกสักรอบหนึ่งดีกว่า รอบนี้เกลือรอบหน้าน่าจะไม่เกลือนะครับผมแต่รอบนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับทุกคนบ๊ายบายขอบคุณครับ